แบบว่านี่คือแบบแม่ชีเทเรซ่าเลยนะไม่เคยผ่านมือชายใดมาก่อนไม่เคยผ่านเท้าชายไทยท่านใดมาก่อนครับ ผมใช้มันเดินทางอ่ะทุกคน ซึ่งความจริงแล้วมันอาจจะไม่ต้องใช้มันหนักขนาดนี้ก็ได้สลับไปใส่คู่อื่นบ้างก็ได้ครับสวัสดีครับทุกคนน้ำจากช่อง ThanatS นะครับผมวันนี้แบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงมันนั่งพื้นคุยกันครับเพราะว่าผมขี้เกียจตั้งฉากแล้วก็ขี้เกียจเซตนู่นเซตนี่เนาะก็คุยกันสบายๆแหละคือวันนี้อยากจะมาพูดถึงรองเท้าแบรนด์หนึ่งครับที่เป็นรองเท้าแบรนด์แรกๆที่ผมหยิบมาใส่ตอนที่หันมาแต่งตัวแนวนี้แบบจริงจังคือโลกของโลเฟอร์สำหรับผมมันเริ่มจาก Belgian Loafer ทุกคนแล้วก็ Berwick ก็เป็นแบรนด์แรกที่ผมเลือกที่จะเอามาใช้เนาะแต่ว่าใช้ไปใช้มาวันหนึ่งเนี่ยราขึ้นครับแล้วผมก็ตอนนั้นผมยังไม่ค่อยรู้อะไรเยอะผมก็พยายามแก้เท่าที่ความสามารถผมมันจะแก้ได้นึกออกปะสุดท้ายผมก็หงุดหงิดแล้วก็ทิ้ง Berwick คู่นั้นไปครับ ก็เลยแทนที่ว่าผมอยากได้ Belgian Loafer คู่ใหม่สักคู่หนึ่งครับ มันก็เลยมาถึงอันนี้ เป็นรองเท้าแบรนด์ Baudoin&Lange นะครับผมเดี๋ยวผมขอไปหยิบกล่องบนชั้นมาแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับนี่ก็เป็นกล่องที่ซื้อมาจากร้าน Refinement ในตอนนั้นนะครับผมก็เป็นกล่อง Baudoin&Lange ที่เราเห็นกันทั่วไปนั่นแหละเนาะซึ่งเดี๋ยว ผมจะเล่าต่อว่าทำไมถึงต้องพูดถึงกล่องเนาะขอพูดถึงแบรนด์ Baudoin&Lange กับประสบการณ์การใช้มาก่อนนะครับคือเกริ่นอย่างแรกก่อนเลยละกันว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่อาจจะไม่ได้เป็นรองเท้าที่อยู่กับคุณนานเท่ากับรองเท้า Goodyear Welt แบรนด์อื่นนะครับอย่างแรกเลยคืออันนี้พื้นมันไม่ใช่ Goodyear Welt นะครับมันเป็น Cemented หรือว่าเป็นพื้นที่ไม่ได้มีโครงสร้างที่สามารถเปลี่ยนพื้นได้ครับเป็นการเย็บตัวพื้นเข้ากับตัวรองเท้าเลยเนาะ คือถ้าเกิดว่าพื้นพังก็คือว่า goodbye นะครับผมถ้าถามผมว่ารองเท้าหนังที่ผมใส่สบายที่สุดแล้วจะเลือกได้แบรนด์เดียวอะมันคือแบรนด์ Baudoin&Lange ครับผมจำได้เลยว่าครั้งแรกที่ผมใส่รองเท้าคู่นี้ออกจากร้าน Refinement น่ะมันเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายมากคือรองเท้าคู่นี้มันกัดผมกระจายอ่ะมันแบบมันเอาเยอะอ่ะทั้งเป็นแผลทั้งปวดคือมันกัดมากนะครับผมคือตอนนั้นพี่แก๊งเขายังอยู่ที่ Refinement เนาะพี่แก๊งเขาก็แนะนำว่าน้ำครับมันต้องแบบลดไซส์นู่นนี่นั่นเพราะว่าหนังมันขยายเยอะเนาะตอนนั้นผมก็แบบเอ้ยแม่งมันเจ็บมากอ่ะแล้วผมก็กลับไปด่าพี่แก๊งว่าเฮ้ยวันหลังแบบผมว่าผมซื้อรองเท้าผมเลือกที่มันสบายแต่แรกดีกว่า แต่ว่าความคิดนั้นสุดท้ายมันเปลี่ยนไปครับเพราะว่าผมเลือกที่จะทรมานตัวเองด้วยการ ไปฮ่องกงกับรองเท้าคู่นี้แค่คู่เดียวครับ ผมไม่มีทางเลือกเพราะว่าผมจนแล้วก็ ผมไม่มีเงินพอที่จะ afford รองเท้าคู่ใหม่เพราะงั้นผมเลยต้องอยู่กับ Baudoin&Lange คู่นี้ตลอด4วัน3คืนที่ฮ่องกงและกลับมาปุ๊บมันเบรกเลยครับคือมันแบบมันขยายจนย้วยแล้วอ่ะมันสบายมากอ่ะจากนั้นเป็นต้นมารองเท้า Baudoin&Lange คู่นี้ในรุ่นคลาสสิกซาแกนที่เป็น tassel เนี่ยมันก็กลายเป็นคู่ที่ผม คิดไม่ออกก็ใส่อ่ะเหมือนกับว่าไปทำงานใส่รองเท้าอะไรดีคิดไม่ออก Baudoin ครับ ไปกินเหล้ากับเพื่อนใส่อะไรดีคิดไม่ออกก็ Baudoin ครับวันนี้ฝนตกถ้าฝนตกตอนเย็นจะลุยยังไงดีก็ Baudoin ครับคือมันกลายเป็นอะไรคิดไม่ออกก็รับจบให้อ่ะมันกลายเป็นรองเท้าประเภทนั้นสำหรับผมไปแล้วครับทำให้ผมรักรองเท้าคู่นี้มากแล้วมันใส่สบายมากๆคือ ถ้าเกิดเพื่อนๆนึกถึงความสบายของการใส่รองเท้าแตะครับมันคือความสบายในเลเวลนั้นเลยนะกับ Baudoin&Lange คู่นี้นะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเวอร์จนเกินจริงนะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ มี Baudoin อ่ะคุณลองไปถามได้นะว่าแบบ feeling ในการใส่เป็นยังไงนะครับคือมันเป็นรองเท้าที่ใส่สบายมากจริงๆครับทีนี้จุดเริ่มต้นมันก็ต้องมีจุดจบทุกคนคือผมคิดว่าถึงเวลาที่จะปลดประจำการ Baudoin คู่นี้ของผมแล้วครับคืออยากให้ดูสภาพ เขาคงไปต่อกับผมไม่ไหวแล้วแล้วครับตอนนี้อ่ะผมซูมให้ดูใกล้ๆดีกว่า อย่างหนังข้างหน้าเห็นไหมครับ อย่าโฟกัสหน้าผมเนี่ยทั้งคราบน้ำสภาพหนังกลับรอยถลอกอย่างแรกเลยคือหนังกลับเนี่ยเป็นหนังที่ค่อนข้างทนนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายด้วยคือมันไม่ได้แบบยากขนาดที่พวกเรากลัวกันนะแค่เอาแปรงปัดลงสเปรย์บำรุงบ้างมันก็เพียงพอแล้วสำหรับหนังกลับแต่ถ้าเกิดคุณใส่รองเท้าคู่นี้อึดถึกทนแบบผมใส่เป็นแบบรถถังอะไรขนาดนี้ มันก็ไม่ไหวเหมือนกันทุกคนนี่ stitching มันเริ่มหลุดออกมาแล้วเห็นไหมเริ่มแบบได้เริ่มหลุดออกมาแล้วแล้วก็ตัวเนื้อของหนังกลับเองก็ เริ่มส่งเสียงออกมาว่าไม่ไหวแล้วผมโทรมมากอันนี้ผมพยายามที่จะปรับบำรุงมันแล้วนะก่อนจะเอามาถ่ายทุกคนและที่สำคัญที่มันไม่ไหวอีกอย่างหนึ่งเลยครับก็คือว่าตัวพื้นโซของมันเนี่ยมันเริ่มไม่ไหว ละนี่เอาให้ดูครับเห็นไหม มันโฟกัสแล้วใช่ไหมตรงนี้มันแตกแล้วครับ คือ มันน่าจะเกิดจากการที่ผมเอาไปลุยน้ำด้วยครับคือเหยียบน้ำฝนตกอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมคือพื้นโซของตัว Baudoin ครับมันเป็นหนังทั้งชิ้นเนาะแล้วก็เป็นหนังที่ค่อนข้างบางครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าคุณจะซื้อ Baudoin รุ่นใหม่สักคู่หนึ่งอะถ้าเป็นคู่ใหม่แบบออกจากช็อปเลยนะผมแนะนำให้คุณไปติด half sole ก่อนครับ half sole คือชิ้นนี้ครับชิ้นที่จะช่วยให้เราไม่ลื่นแล้วก็ช่วยที่จะถนอมตัวพื้นรองเท้าเนาะเดี๋ยวเล่าต่อละกันค่อยๆเล่าไปดีกว่าเนาะก็เนี่ยเป็นสภาพ Baudoin ที่ผมใส่มาตลอดระยะเวลาให้ทายว่าเท่าไหร่ครับ ตอนแรกผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้มันจะอยู่กับผมได้สัก3ปีเป็นอย่างน้อยครับแต่ว่าคู่นี้ผมใส่มาได้แค่ประมาณ1ปี8เดือนเท่านั้นครับผมย้อนไปดูรูปเก่าใน Instagram ของผมที่ลงกับรองเท้าคู่นี้ อายุมันอยู่แค่นั้นครับตอนนี้1ปี8เดือนเราต้องเลิกกันแล้วครับจริงๆมันก็เป็นระยะเวลาที่ไม่ได้เยอะมากสำหรับ user ของ Baudoin ทั่วไปเนาะแต่ว่าผมเป็น heavy user นะผมใช้มันหนักหน่วงมากผมใช้มันที่มันเป็นรองเท้าครับไม่ได้แบบว่า ใส่เท่ๆใส่แบบสวยหล่อเก๋อะไรอย่างเงี้ยผมใช้ มันเดินทางอ่ะทุกคน ซึ่งความจริงแล้วมันอาจจะไม่ต้องใช้มันหนักขนาดนี้ก็ได้สลับไปใส่คู่อื่นบ้างก็ได้ครับแต่ว่า ผมทำกับมันไปแล้วเนาะแล้วก็ผมก็ต้องรับสภาพว่าเราก็ต้องเลิกกันตรงนี้นะครับคุณ Baudoin Classic Sagan คู่นี้เนาะเนี่ยผมกลัวว่าผมใช้ไปเรื่อยๆแล้วแบบวันหนึ่งตรงนี้มันจะขาดออกมาครับผมก็เลยแบบว่าเราปลดประจำการคู่นี้ไปดีกว่าแล้วก็เดี๋ยว วันไหนแบบลุยๆหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะหยิบมาใส่บ้างครับแต่ว่าผมก็เลยไปซื้อคู่ใหม่มาทุกคนคือ <laughs> นี่ครับนี่ให้ดูกล่องก่อนเว้ยคือ อันนี้เป็นกล่องดีไซน์เก่านะ ถ้าทุกคนสังเกตอ่ะคุณดูนะ กล่อง Baudoin รุ่นใหม่อ่ะมันเป็นฝาแบบฝายกปิดแบบนี้แล้วครับมันเป็นเหมือนกล่องรองเท้าทั่วไปอ่ะแต่คุณดูกล่องยุคเก่าดิกล่องยุคเก่าตรงนี้เป็น magnet อ่ะ เห็นปะ นี่สกรีนโลโก้ Baudoin อ่ะ แล้วแบบเปิดก็คือเปิดแบบนี้ครับนี่ ตรงนี้ยังแบบสกรีนแบบเท่ๆอยู่เลยเขียนแบบ Baudoin&Lange นู่นนี่นั่นใช่ปะ ยังเป็นกล่องแบบ ปิดแบบนี้อยู่อ่ะ อันนี้คือดีไซน์กล่องเก่าครับคือดีไซน์เนี้ยผมเห็นมาตั้งแต่ประมาณแบบ5ปีที่แล้วอะไรเงี้ยก่อนที่เขาจะกลับมาเป็นตัว กล่องฝาปิด แบบนี้นะ อันเนี้ย ผมไม่ได้มาจากงานเซลล์เว้ยซึ่งเดี๋ยวงานเซลล์เนี่ยเรามี topic ต้องพูดกันนะใน Menswear Daily เดือนหน้าครับเดี๋ยวเรามาพูดกัน คืออันนี้ผมไม่ได้มาจากงานเซลล์ครับจากคู่ละ 18,000 เหลือ 9,000 นี่ทุกคน ครึ่งราคาคือ แล้วผมคิดว่าผมต้องซื้อเก็บไว้ครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตตลาดตอนนี้ Baudoin&Lange มันไม่ค่อยจะมีสต็อกในไทยแล้วครับซึ่งอันนี้ผม ไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันมีปัญหาเรื่อง supply chain หรือว่าอะไรที่ทำให้ Baudoin&Lange ไม่ค่อยสามารถหาซื้อในประเทศไทยได้แล้วอะซึ่งผมก็ไม่รู้แหละว่ามันจะเข้ามาเพิ่มหรือเปล่าหรือว่ามันจะจบกันแค่นี้ในประเทศไทยอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับ แต่ว่าผมก็เลยคิดว่าผมซื้อเก็บอีกคู่ดีกว่าเพราะว่า Baudoin เป็นแบรนด์ที่ผมรักไปแล้วครับมันใส่สบายจริงๆครับ นี่คู่เนี้ยที่ผมซื้อมาคือผมอะ ไม่เคยมี Deerskin มาก่อนครับนี่คือ Deerskin ครับหนังกวางครับหนังกวางเป็นหนังที่มีความนุ่มสบายครับแต่ว่าจุดอ่อนของมันคือมันแพ้น้ำถ้ามันโดนน้ำปุ๊บมันจะเป็นดวงดวงเลยครับแต่ว่าผมไปคุยกับช่างรัฐที่ Brief H เขาบอกว่าหนังกวางเนี่ยมันทนกว่าที่เราคิดครับเราอาจจะ ใช้มันอาจจะแค่ดูแลปัดฝุ่นลงครีมบ้างแค่นั้นพอครับคือหนังกวางเนี่ยเขาไม่แนะนำให้เอาไปขัดเงาตัวนี้เป็นตัว Classic Sagan เหมือนกันครับแต่ว่าเป็นในรุ่นของ Deerskin แล้วก็เป็น Tassel Loafer เนาะตรงพู่ของมันนะยังติดแบบว่ากระดาษซีลมาอยู่เลยครับรองเท้าคู่นี้ไม่เคยผ่านเท้าชายไทยใดมาก่อนครับถ้าเพื่อนๆเคยไปร้าน Refinement ครับรองเท้าคู่นี้จะอยู่บนชั้นบนสุดที่มีฝุ่นจับเยอะๆมันไม่เคยมีคนลองมันไม่เคยมีคน เอามันมาสวมเท้าด้วยซ้ำครับคือเหมือนผมเจอ Hidden Gem จริงๆครับจากงานเซลล์เนาะ คือหนังกวางเนี่ยผมมองว่าสีที่เท่มันคือสีดำครับมันจะมี2สีคือสี dark brown กับสีดำซึ่งสีดำมันก็เหลือไซส์ผมอีก พอดีเลยอะเนาะแล้วก็มีคู่นึงอะไรเงี้ยส่วนสีน้ำตาลก็มี 2-3 คู่อะไรเงี้ยซึ่งผมก็ลองเปิดใจกับ Deerskin ดูดีกว่าเพราะว่า Deerskin เนี่ยเวลาเราใส่ match ออกมาครับผมว่ามันให้ลุคที่มีความ elegance มากกว่าตัวหนังกลับเนาะเพราะว่าหนังมันมี texture หนังมันมีความ shine ครับก็เลยคิดว่าเราอยากเอามาแต่งตัวให้มันแบบว่า sharp ขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือเมื่อกี้ผมเกริ่นไปเนาะว่า ตัวพื้นของผมเนี่ยมันมีปัญหามันแตกครับใช้ไปเรื่อยๆใช่ไหม มันเป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งเลยนะว่าพื้น sole ของ Baudoin&Lange เนี่ยมันบางมากครับคือหนังมันค่อนข้างที่จะบางจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อจากร้านไหนก็ตามครับเขาก็จะแนะนำให้คุณไปติด half sole ก่อน ซึ่งผมก็ไปติดมานะ นี่ติดมาละ half sole ซึ่งผมเอาไปติดที่ร้านเลชมาครับ เพราะว่าผมคิดถึงเพื่อนอยากกลับไปเจอมาสเตอร์หมีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแวะไปคุยกับเขาด้วยแหละ ไม่หรอกจริงๆแล้วหวังว่าเขาจะแบบ ติดให้เราแบบเพื่อนกันช่วยกันอะไรเงี้ยแต่เขาคิดตังค์ผมแบบ เขาทำหน้าที่ของเขานะครับ ผมก็เลยแบบว่าหาวิธีแก้ปัญหากับสิ่งนี้ครับ เพราะว่าผมไปถามเขาว่า เอ้ย งั้นแบบติดไอ sole เนี้ย ติดแม่งทั้งแผ่นเลยได้ปะมันจะได้แบบไม่ต้องมีปัญหากับตรงนี้ไงนี่สีเห็นความ aging ของสีป่ะเอ้ยผมว่ามันเท่ดีนะ โทษทีครับนอกเรื่อง มาสมีก็บอกว่าไม่ได้มันแบบ คือถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้หรือว่ายังไม่เคยมีใครบอกมาก่อนเนี่ย การที่เราติด half sole ครับ มันไม่ใช่ว่าเราติดกาวแล้วก็แปะแผ่นนี้ลงไปนะ มันต้องเจือเปิดแผ่นหนังชิ้นนี้ออกมาก่อนครับ เพื่อให้มันมีชั้นครับ แล้วค่อยเอาไอ้ตัวยางเนี่ยประกบเข้าไปครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องยอมเสียสละเนื้อหนังของตัว sole ออกไปนิดนึงครับ เพื่อให้ได้แปะพื้นยางตัวนี้ ทีนี้ถามว่าทำไมมันถึงปิดทั้งชิ้นไม่ได้ เพราะว่าไอ้ตัวยางเนี้ยถ้ามันสึกไปอ่ะอย่างอันเนี้ยถ้าแบบผมแบบไม่พอใจอะมันแล้ว ผมก็ไปเปลี่ยนได้ครับ มันก็จะต้องเจือหนังข้างในออกอีกนิดนึงครับ เพื่อที่จะแปะแผ่นใหม่เข้าไป แต่ถ้าเราแปะมันทั้งผืนแบบเนี้ย มันจะไม่เหลือเนื้อในการเปลี่ยนแผ่นใหม่ครับ ถ้าเราต้องเปลี่ยนคือเนื้อตรงนี้มันจะเยอะกว่า ว่างั้นแหละง่ายๆเนาะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่จะมีปัญหาเวลาเราใส่ Baudoin ไปนานๆครับ คือส่วนบริเวณ top lip ตรงนี้ก็คือบริเวณส้นนั่นแหละ อันนี้ผมเอาไปเปลี่ยนมาแล้วรอบนึงครับ ที่ร้าน Brief H ครับ คือผมใช้งานมันหนักมากอะแล้วมันสึกไปเยอะมาก นี่ผมก็เลยไปเปลี่ยนมาแล้วซึ่งมันก็สึกไวเหมือนกันนะ พูดถึงอะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าผมใช้มันหนักมากอะครับ เนี่ย นี่ขนาดเพิ่งเปลี่ยนไปได้ไม่นานมากนะ มันยังสึกไวขนาดนี้เลย กลับมาที่ตัวพระเอกของเราดีกว่า นี่ อยากให้ดูsignature ของ Baudoin ครับ เขาจะมีแบบว่าตะปู3ดอกตรงนี้เนาะ เป็นสีทองนะ เท่ดีครับ รองเท้าที่เป็นสไตล์ Belgian loafer เนี่ยคือรองเท้าที่ มีบริเวณโชว์เนื้อเยอะครับ แล้วก็มีความ sleek แล้วก็มีความแฟลต ใส่ไปมันจะแบบว่าให้ความรู้สึกที่มันเซ็กซี่กว่าครับ มันจะเป็นรองเท้าที่ดูเฉี่ยวกว่า ที่ผมตื่นเต้นก็คือว่ามันยังไม่เคยมีคนใส่คู่นี้มาก่อนแหละ แล้วก็มันแบบมันเป็นดีไซน์กล่องเก่าอ่ะ ซึ่งผมก็แบบผมก็ซื้อเก็บไว้ดีกว่า เพราะว่าดีไซน์กล่องนี้ มันหาไม่ได้แล้วอะครับ เขาไม่ได้ทำดีไซน์กล่องแบบนี้แล้ว เขาแบบ เขาลด cost การผลิตกล่องลงมั้ง <laughs> อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าผมอะส่วนตัวผมอะชอบดีไซน์กล่องแบบนี้มากกว่า มันเท่กว่าเนาะ มันเป็นเอกลักษณ์ดีครับ เวลาได้ Baudoin มาอย่างแรกที่แนะนำก็คือไปติด half sole เนาะ มันเป็นวิธีเดียวที่จะช่วยยืดอายุ Baudoin ของคุณได้ครับ toe plate ไม่ต้องนะ เพราะว่ามันบางอยู่แล้วครับ ถ้าเจือเนื้อออกเพื่อติด toe plate อ่ะมันไม่ work ครับ ก็มาเล่าให้ทุกคนฟังครับว่าผมปลดประจำการ คือผมไม่เคยพูดถึง Baudoin ในช่องนี้มาก่อนเลยครับ แล้วก็คงไม่ได้ทำ full review เท่าไหร่ เพราะว่า Baudoin อาจจะ หาซื้อยากแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะมาพูดให้ฟังเร็วๆว่าผมปลดประจำการเจ้านี่ละ แล้วก็ จัด Deerskin สีดำเท่ๆมาครับนี่ ไม่เคยผ่านเท้าชายไทยใดมาก่อนครับ แบบใหม่ๆอยู่เลยอะในราคา 9,000 บาทจาก 18,000 บาท ใครที่ชอบ Baudoin&Lange ก็ผมว่าก็ซื้อเก็บกันได้ครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมีเข้ามาขายอีกหรือเปล่าเนาะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ผมมาการันตีกับตัวเองนะเพราะว่ามันผมแบบ ดูสภาพก็รู้ครับว่าเป็นแบรนด์ที่ใส่สบายที่สุดในรองเท้าที่ผมมีเลยครับ แบรนด์นี้คือแบบ ยอมอะยอมยอมจริงๆครับ ก็มีประมาณนี้ละกันแบบมาคุยกันแบบชิลๆเนาะแล้วก็คิดว่าถ้าได้match look กับตัว Baudoin คู่นี้แล้วแบบเอาไปใช้ break in แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตใน Instagram ให้เพื่อนๆ ได้ดูกันละกันครับ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะผมอาจจะแบบหลีกเลี่ยงการใส่รองเท้าหนังไปก่อนครับ ยิ่งเป็น Deerskin ที่แพ้น้ำอยู่ด้วยแล้วเนี่ยก็ อาจจะรออีกสักนิดนึงครับ ค่อยเอามาใส่เนาะ โอเคครับ คลิปนี้ง่ายๆ ชิวๆครับ คุยกันสบายๆครับ เดี๋ยว Menswear Daily เดือนหน้าเนี่ยเราจะมาพูดกันถึงของที่น่าสนใจจาก USA แล้วก็น่าจะมีคอลเลคชันที่น่าสนใจจากคาโมชิตะด้วยครับ ซึ่งเป็นคอลเลคชันที่ผมยังไม่มีโอกาสได้หยิบมาเล่าให้ฟังเนาะก็เดี๋ยวเรามาคุยกัน แล้วก็มีเรื่องของเทรนด์ที่เปลี่ยนไปค่อนข้าง น่าสนใจแล้วควรมาคุยกันครับ ก็คือเทรนด์ในเรื่องของการเซลล์นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันใน Menswear Daily ครับ ซึ่งคลิปนี้แวะมาทักทายเฉยๆครับ ประมาณนี้แหละครับ จะได้แบบว่า คิดถึงคุณคิดถึงทุกคนครับ คิดถึงครับ คิดถึงอะไรเพิ่งลงคลิปไป โอเค เจอกันใหม่ สวัสดีครับ